ผมขออวยพรให้กับทุกๆคนที่ให้รางวัลผมถ้าใครมาคนเดียว ผมขอให้กลับ เป็นคู่แล้วกัน สำหรับใครที่ยังไม่ได้ให้รางวัลผม ถ้ามาคนเดียว ก็กลับคนเดียวนั่นแหละนะฮะ เราเล่นนะครับเราเล่นนะฮะ ผลงานเพลงต่อไปมอบให้กับหญิงสาวหรือว่าชายหนุ่มอายุสามสิบทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ สามสิบยังแจกอะไรนะ คุณแม่ก็สามสิบกี่รอบครับคุณแม่ สามรอบ สามสิบยังแจ๋วครับ พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตาปริบปริบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวยยังแต่งยังเป็นตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจางขาวดังอมร ยิ้มยังหวานเสียด้วยปากก็ไหวยังมองตาแป๋ว ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าที โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน หกสิบ ขอแม่แก้มแปดยิ้ม เก้าสิบดูสิยังสวย สวัสดีด้านขวาด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะ ถือแก้วไมโลกันทุกคนเลย มาแบ่งให้นักร้องได้นะ ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ อายุมากแล้ว สามสิบยังแก้ว แล้วเสียจนนาที โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเคยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้แม่แก้มสองยิ้มสามสิบดูสิยังสวย ขอบคุณครับผม